กล้องลุงทำไมมันดูดีกว่ากล้องเราต้องตั้งค่ายังไงถึงจะเหมือนของลุง สวัสดีช่องไทเกอร์โอมด้วยนะจ๊ะ ช่องนี้ใส่ไมค์ไม่ได้ อืม ไม่ได้ เอาเครื่องนี้ดีกว่า วันนี้ไลฟ์แบบใหม่อืมเขาไม่ให้ ก็กลับด้านแล้วนะแต่มันกลับไม่ได้สองครั้งแล้วก็เลย ไลฟ์ทางนี้เลย ไม่ได้ไลฟ์หลายวันมากไงหลายวัน ถ้าไม่เอาตัวนี้มันจะใส่ไมค์ไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยว ลองเครื่องนี้ดูซิมันจะเด้งออกหรือเปล่า ได้ไหม คนอื่นเขาได้ไหมของเราไม่ได้ ไม่เป็นไรเอียงๆแบบนี้แหละ คนที่เขาไลฟ์ทุกวันเขาก็ไลฟ์ทางทางทางนอนได้ ทำไมป้าถึงไลฟ์ทาง นอนไม่ได้ แปลกใจเอานี้ก็ทางตั้งไปแล้วกัน ทักทายทุกคนนะจ๊ะ ฝนตกทุกวันเลย ฝนตกสมือสุเว่น เนี่ยนะ <laughs> ว่าจะขายของก็ ยังไม่มาสักอันเลยทุกคนก็เลยไม่ว่าจะสัญญาว่าจะไลฟ์ขายใช่ไหมเขาจะไลฟ์ยี่สิบห้ายี่สิบหก <laughs> อันไหนก็ยังยังแบบเออ ปลายเดือนละต้นเดือนก็เลยแบบว่าเอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวของมาค่อยไลฟ์ทีเดียวเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวเป็นโรคเลื่อนอีก เดี๋ยวเป็นปัญหาอีก อ่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนเมื่อวานนี้ให้เปรี้ยวไลฟ์ใช่ไหมสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อน อ่ะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะสำหรับไลฟ์นี้ถ้าใครต้องการสั่งสินค้านะคะโปรโมชั่นพิเศษคอลลาเจนสามกล่องเก้าเก้าเก้านะคะคอลลาเจนสามกล่องเก้าเก้าเก้าแล้วก็กาแฟสามกล่องแปดเก้าศูนย์นะคะกาแฟสามกล่องแปดเก้าศูนย์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยถามแล้วกันเพราะว่าป้าก็มาถึงออฟฟิศก็ขึ้นไลฟ์ ก็บอกเอ่อ ทีมสวอยู่ว่า ให้ไปให้ไปแซะให้ไปแซะไอ้ต้น ปอเทือง อ่าแล้วก็จิ้มรูจิ้มรูเอาลงรูเลยเพราะว่ามันฝนตกช่วงเนี้ย มันน่าจะติดได้เลยมันน่าจะติดได้เลย ก็ฝากงานไว้ฝากงานไว้ เรียบร้อย เมื่อวานปิดเทอมก็พาน้ำมนต์ไป เยี่ยมลุงมานะคะทุกคน คอลลาเจนคอ สามกล่อง เก้าเก้าเก้าเอาเลขสวยเอาเลขสวย กาแฟ สามกล่องแปดเก้าศูนย์ เอาเลขสวยก่อน เมื่อวานหลายคนก็ก็คงจะแบบอยากรู้อีกนะคะอยากรู้ความเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปให้ลุงใช่ไหม ก็ ยังไม่ทำคลิปเมื่อวานนี้ ก็ตั้งตั้งหน้าปกไว้เฉยๆเมื่อวาน เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่มันคงจะมีวิธีการไลฟ์อยู่แหละ อืม โอเค เมื่อวานก็ไอ้ น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ก็ไปก็ด้วยความที่แบบว่าก็กำลังก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะคิด คิดถูกหรือคิดผิดนะแต่ว่าก็ อาจจะอาจจะไม่พาไปบ่อยเพราะว่าพาลูกไปเนี่ยพอพาพาลูกไปปั๊บ ลูกยิ้มปั๊บพ่อเนี่ยขอบตาแดง <laughs> ลูกยิ้มนี่พ่อขอบตาแดงแล้วนะ ก็ คงคิดถึงคงคิดถึงแหละนะเอ่อน้ำมนต์ก็คุยก็คุยกับพ่อเรื่องเรียนอย่างเดียวเหมือนเดิมเรื่องเรียนแล้วก็มี <laughs> บอกว่าเออถ้าก็คุยเขาก็ไม่รู้จะคุยอะไรเพราะว่าพ่อก็คือคุยกับลูกปั๊บเนี่ยพ่อก็คงจะแบบจุกแหละเพราะว่าว่าเสียงลูกใช่ไหม ไอ้น้ำมนต์ก็คุยไปเรื่องอื่นบอกพ่อมสี่เนี่ยหนูจะขี่มอไซค์แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยขี่มอไซค์ไปเรียนเออพ่อก็ไม่รู้จะพูดเหมือนกันก็ได้ลูกได้อะไรประมาณนี้ ก็คุยแต่เรื่องเรียน อ่าเรื่องเขาเตรียมจะสอบห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ ไปหาเขาเรียกว่าไปเขาเรียกว่ามีแนวข้อสอบมีอะไรนะมีครูแนะแนวมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาสนใจทางคณิตศาสตร์อะไรเงี้ย อ่าตอนนี้ก็ลุ้นเกรดอยู่เขาบอกลุ้นเกรด ก็ไม่รู้จะ ก็บอกกับแม่อยู่ ไอ ไม่รู้เกรดจะได้แบบแบบไหนนะแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ลุ้นวันที่หนึ่ง <laughs> เพราะว่าเกรดเขาออกวันที่หนึ่งเกรดออกวันที่หนึ่งก็บอกกับพ่อเขาไอ้พ่อก็ถามว่าเป็นยังไงเรื่องเรียนเป็นยังไงถามลูกชายลูกชายก็บอกว่ายังไม่ออกเกรดก็คือยังลุ้นอยู่ลุ้นลุ้นเกรดอยู่ มันเหมือนคอมเมนต์มันไม่เคลื่อนอ่ะมันติดอะไรอ่ะ อืม เนี่ย เมื่อกี้คอมเมนต์มันหยุดทุกคน ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คุยอะไรมากไม่ได้คุยอะไรมากแล้วก็ คุยเกี่ยวกับเรื่องทนายคุยกับเรื่องทนายไอ ทนายก็คงจะ ก็คือเตรียมตัวแหละเพราะว่ามันเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองแล้วนะก็คุยกับลุงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวลุงก็ก็บอกกับลุงว่าเดี๋ยวทนายก็จะลงมามาหาลุงนะอะไรอย่างเงี้ยก็บอก รายละเอียดไปนะคะ ฝนก็ตกเมื่อวานนี้ฝนตกแรงมาก อ่าฝนก็ตกแบบ ไปไปถึงนครพนมน่ะ คือเส้นออกไป คือฝนตกเลยแหละออกออกไปเส้นอากาศใช่ไหมป้าไปเส้นอากาศอำนวยน่ะ ฝนมันลงเลยเมื่อวานนี้ยิ่งไปถึงเส้นนครพนมเนี่ยโหย มองหาถนนไม่เจอได้ฝนพายุอะไรนะ พายุไอ้ บัวลอยพายุบัวลอย เออเมื่อวานนี้ก็ ยังหนักเลยพอไปถึงก็ยังหนักเลยก็ รอคิวก็ ยาวเหมือนกัน วันนี้คงต้อง แล้วเมื่อวานนี้ก็ไฟไฟเขาก็แบบไม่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 เต็มคือไฟมาแบบครึ่งครึ่งอ่ะเมื่อวานเนี้ย รอคิวฝนตกก็เยี่ยมลุงเสร็จก็ ไม่ได้มีอะไรก็ฝากความคิดถึงเอ่อ เอฟ ซี ไปหาลุง ฝากความคิดถึงว่า เอฟ ซี ฝากถึงลุงนะลุงก็เหมือนเดิมก็ฝากความคิดถึงถึง เอฟ ซี นะคะก็แม่แม่ทุกท่าน ก็เดินทางกลับเดินทางกลับก็ไม่ได้มีอะไรมาก ไปไปถึงกกอกนี่ก็ กะว่าจะได้กินแกงหน่อไม้เมื่อวานนี้บอก ป้าดาบอกว่าอ่าลูกไอวิวไอวิวไอหาหน่อไม้ไว้ให้แล้ว บอกวิวหาหน่อไม้ก็เดี๋ยวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปกินแกงหน่อไม้อ่าที่กกอกก็แล้วกันอืม มันไม่ทานข้าวเลยนะเมื่อวานเนี้ยกะว่าจะไปซดแกงหน่อไม้ร้อนๆซะหน่อย <laughs> ไปถึงกกอกก็ประมาณสี่โมงเย็นนะประมาณสี่โมงเย็น ไอ แกงหน่อไม้บอกรอหมู ก็โอ้โหก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้กินแกงหน่อไม้เขาไม่ได้ซดแกงหน่อไม้เลยเมื่อวานนี่เขาบอกไม่ใช่ดาวะไปไปแล้ว เพิ่งหากินข้าวอยู่หน้าหมดแล้วนะเมื่อวานก็เลย กลับมาถึงบ้านก็ก็ค่ำเลยเย็นเลยเย็นเลย ห้าโมงกว่าหกไม่ใช่สิทุ่มกว่าป่ะ ทุ่มกว่ากับสองทุ่มเมื่อวานเนี้ยพอดีว่าแช่ข้าวเหนียวเอาไว้ก็เลยมานึ่งข้าวแล้วก็ทอดไก่กินกับน้ำมนต์ อ่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี้ย เดี๋ยวบอก ข้าวแกงหน่อไม้กันดีกว่า เมื่อวานแม่ป้าก็ฝากหน่อไม้กับไอ้ไอ้หน่อไม้หน่อไม้เสี้ยนน่ะหน่อไม้ที่เขา ซอยๆยังไม่ลงจากรถเลย เดี๋ยว บอกก่อนดีกว่า แกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงเลยดีกว่าไม่เที่ยงละบ่ายโมงอ่ะ เริ่มดูเวลานึกว่าเที่ยงที่ไหนบ่ายแล้ว เดี๋ยวแกงหน่อไม้แกงหน่อเมื่อวานไม่ได้แกงเมื่อวานไม่ได้แกงวันนี้ก็แกงหน่อไม้กันไป สำหรับไอ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนก็พิเศษก็คือน้ำมนต์ไปด้วยเมื่อวานนี้น้ำมนต์ไปด้วยแล้วก็พูดคุยกับพ่อบางเรื่องที่เขาอยากจะคุยนะอยากจะคุยบางเรื่องบางราวของเขา ก็คุยกันไปก็ฝากงาน ไอ เดี๋ยวนี้น่าจะสั่งของให้วันนี้เพราะเมื่อวานนี้ไม่ไม่ได้สั่งเพราะมันขัดข้อง ก็โอเคทุกคน ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ป้าก็ยังไปหาลุงเหมือนเดิมไปหาลุงเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็จะ มีเพื่อนหน่อยก็จะเป็นน้ำมนต์ให้น้ำมนต์ไปด้วย มีเบามืดแต่เมื่อวานเมื่อวานนี้มีน้ำมนต์เบามืดป้าแอนแล้วก็ป้าดาเออป้าดาไปด้วยเมื่อวานนี้ ก็ ผ่านไปวันนี้วันอังคารพรุ่งนี้วันพุธ พรุ่งนี้วันพุธทุกคนวันนี้สามสิบพรุ่งนี้วันที่หนึ่งใช่ไหม อืมค่อยว่ากันไป